สวัสดีค่ะชาวราศีธนูขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงกับ KungChae ค่ะ เรามาอัปเดตดวงชะตานะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมนี้กัน ชาวราศีธนูนะคะ ดวงชะตาของคุณนะ เป็นอย่างไรลัคนาธนูก็สามารถดูได้เช่นกันค่ะ โอเคสำหรับนะคะ ชาวธนูในช่วงเดือนนี้นะ คุณได้ไพ่ The World นะคะ แปลว่าโอเค ช่วงเดือนนี้นะคะ การงานหน้าที่การงานของคุณดูโอเคมากขึ้นนะคะ มากกว่าที่ผ่านมาหรือดูสบายใจขึ้นนะ บางท่านบางคนรู้สึกว่าการหน้าที่การงานนะคะ มีการปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มั่นคงขึ้น สบายใจขึ้นหรือว่าดีขึ้นอย่างที่บอกนะ มีการปรับตัวนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานด้วย แต่ว่านะเนี่ยเป็นไพ่ไพ่ก่อนที่นะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมีความไม่สบายใจทุกข์ใจอะไรเยอะแยะมากมายหลายสิ่งเลยนะคะ ก่อนที่จะได้เริ่มได้ได้เริ่มต้นได้ทำนะไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ใหม่งานใหม่ธุรกิจใหม่เนาะคือช่วงก่อนหน้านี้หรือในช่วงต้นเดือนก็เป็นได้นะคุณค่อนข้างจะมีความกังวลใจมากนะคะ มีความกังวลใจไม่สบายใจทุกข์ใจหนึ่งเกิดจากความกังวลของตัวคุณเองนะคะที่ระแวงอะไรบางอย่างสองอาจจะเกิดความเสียหายอะไรบางอย่างที่ส่งผลทำให้คุณนอยมากก็ได้นะ แต่อย่างที่บอกค่ะนะเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดี จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะไปในทิศทางที่ดีนะคุณจะได้พบปะเจอผู้คนเยอะขึ้นมากขึ้นนะคุณจะได้ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะแต่การเริ่มต้นใหม่ดูคุณกังวลใจเยอะมากจริงๆนะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะในเดือนนี้อย่างที่บอกยังไงก็ไม่แม้ว่ามันจะกังวลเนาะกับการที่จะเริ่มต้นแต่ถามว่ามันดีไหมอ่ะมันถือว่าดีแต่สิ่งที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะมันก็คือผลของการกระทำของตัวคุณเองด้วยการเริ่มต้นใหม่มันจะดีไม่ดีมันก็ขึ้นอยู่กับผลของการกระทำของตัวเรานะคะยังไงล่ะก็คือหนึ่งคุณปรับตัวได้เร็วปรับตัวได้ไวเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะมันก็จะดีขึ้นเองนะแต่ถ้าเกิดเฮ้ยเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะคุณยังมีการกระทำเหมือนเดิมยังนอยยังเครียดยังกังวลยัง move on ไม่ได้ยังยึดติดยังเสียใจกับเรื่องอดีตยังกังวลกับเรื่องที่ผ่านมากับปัญหาอะไรเงี้ยมันก็แอบยากเหมือนกันนะคะสำหรับชาวธนูนะเพราะฉะนั้นช่วงเดือนนี้พยายามเปลี่ยนนะคะหรือปรับตัวให้เร็วมากๆเรื่องคนช่วยเหลือ support คุณโดดเด่นนะคะในไพ่ค่อนข้างชัดว่าอย่าไปยึดติดกับอะไรเดิมๆนะอย่ายึดติดกับปัญหาความเสียหายความกังวลใจใดๆเก่าก่อนนะคะหรือว่าที่มันกำลังจะผ่านไปก็ตามเนี่ยผ่านณจุดนี้ไปให้ได้เปลี่ยนตัวเองให้เร็วนะคุณได้คนช่วยเหลือผลักดันทำให้เรื่องของการงานคุณดีขึ้นได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับเรื่องของการเงินนี่นะสำคัญมากนะคุณมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะถูกเอาเปรียบนะคะหรือถูกโกงแล้วทำให้เสียหายได้สูงมากๆเพราะฉะนั้นต้องระวังมากถึงมากที่สุดห้ามให้กู้ให้ยืมค้ำประกันนะคะหรือห้ามทำอะไรที่มันมีความเสี่ยงที่จะถูกเอาเปรียบก็ได้เดือนนี้นะชาวธนูหมุนเงินค่อนข้างมากเหนื่อยเลยแหละนะคะเขาบอกคุณค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยกับการที่จะต้องหมุนเงินก่อนในช่วงเดือนนี้นะคะจริงๆเรื่องการเดินทางคุณเด่นนะเห็นว่าชาวธนูนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางนะคะบางท่านได้เดินทางบางท่านอาจจะมีการโอเคปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยแบบแต่ไม่ได้ปรับใหญ่นะปรับเล็กๆ move ตรงนี้ไปตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะได้ เรื่องของการเงินนะคะพยายามเซฟตัวเองให้มากหน่อยอย่างที่บอกว่าดวงชาวธนูเดือนนี้แอบน่ากลัวนิดนึงเนาะมันมีเกณฑ์ที่จะเสียทรัพย์เสียเงินเสียความรู้สึกนะคะเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองพยายามอยู่ในกรอบของความปลอดภัยคือเดือนนี้อย่าทำอะไรที่มันดูเสี่ยงที่จะเสียหายเสียเปรียบนะคะก็พอ เรื่องของความรักค่ะ อ่าขอโทษค่ะเราดูเรื่องโชคลาภกันก่อนอ่าชาวธนูมีโชคไหม พวกชาวธนูเซนส์แรงนะเดือนนี้นะคะคุณเชื่อสัญชาตญาณตัวเองได้แล้วคุณก็สามารถมีโชคได้แต่มีโชคมาแล้วได้มาแล้วรักษาไว้ให้ดีต่างหากที่อาจจะยากกว่า <laughs> นะคะเออโอเคโอกาสมีโชคมีนะถ้ามีนี่คือตรงๆเลยนะคะเลขแบบถูกตรงๆไม่ได้โต๊ดไปโต๊ดมาอะไรอย่างนี้เลยนะถ้าคุณซื้อลอตเตอรี่เนาะเพราะฉะนั้นนะคะ หมายถึงเลขที่คุณแบบอย่างที่บอกคุณเซนแรงใช่ไหมคุณฝันคุณเห็นคุณรู้สึกนะคะก็ก็ตามนั้นเลยไม่ต้องแบบไปเปลี่ยนไปพลิกไปพลิกมานะมันโอกาสที่จะได้ตรงๆมันมีสูงมากๆแต่อย่างที่บอกรักษา นะโชคที่ได้มาตรงนี้ไว้ให้ดีอย่าให้มันหลุดมือไปหรือว่าอย่าให้ไปเสียไปกับเรื่องอะไรที่ไม่ควรเสียนะคะความรักค่ะความรักของคนโสดคนโสดต้องระวังอ่ะเดือนนี้เขาบอกจะมีคนใหม่ๆเข้ามาทำให้ไม่สบายใจเพราะฉะนั้นช่วงเดือนนี้จะมีใครบางคนที่เข้ามาทำให้คุณแบบ ยังไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นะเข้ามากับความขุ่นข้องหมองใจเข้ามากับอย่างเช่นอะไรเข้ามาแล้วแบบมีปัญหากันบ่อยอย่างเงี้ยค่ะมีปัญหากันบ่อยคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะมีความระแวงกังวลไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยได้สูงมากๆหรือความความไปต่อกันเงี้ยมันค่อนข้างจะยากอยู่เหมือนกันนะคะสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดคือการปรับตัวถ้ารู้สึกว่ายังอยากจะไปต่อนะคะหรืออยากจะพัฒนากับคนที่เข้ามาคนนี้จังเลยแต่ทำไมปัญหามันเยอะจังปรับตัวเข้าหากันให้ได้นะเป็นไพ่แลกเปลี่ยนหมายถึงคุณอาจจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือคุณอาจจะ take and give ก็ได้หมายถึงแบบโอเคเราอยากให้เขาทำอะไรให้เราทำให้เขาก่อนนะคุณอาจจะได้รับกลับมาเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเอาจริงความรักของคนโสดเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะคะแต่มันก็ยังพอมีทางออกทางแก้ไขกันอยู่เนาะความรักของคนที่มีคู่ค่ะ สำหรับคนที่มีคู่ช่วงนี้ก็นิดนึงเนาะช่วงนี้มันจะมีความหน่อยๆคิดมากกังวลใจนะคะหน่อยๆหวาดระแวงกังวลหรือมีเรื่องไม่สบายใจนะคะอะไรบางอย่างเนาะเพราะฉะนั้นก็เหมือนกันแหละเอาจริงๆไพ่หลักของคุณเลยนะชาวธนูเดือนนี้ต้องปรับตัวกับทุกๆเรื่องเลยแต่คนมีคู่ดีอยู่แล้วนะคะน้องไพ่ครอบครัวไพ่แหวนมั่นสำหรับนะคะบางคนอาจจะแบบเอ้ยเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะของคนมีคู่ที่จะวางแผนอนาคตอาจจะวางแผนเรื่องการแต่งงานเรื่องการสร้างครอบครัวหรือแม้แต่เรื่องของการมีลูกก็ได้นะคะเดือนนี้จะเริ่มมีความคิดวางแผนหรือแม้แต่การเริ่มลงมือทำหรือ plan แล้วก็ได้นะคะก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีเพราะฉะนั้นระวังเรื่องความนอยความกังวลอะไรตรงนี้ก็พอเนาะส่วนเรื่องของสุขภาพค่ะสุขภาพชาวธนู ชาวธนูโรคคนแก่มาเยือนนะ <laughs> ปวดหัวปวดขานะคะนู่นนี่นั่นระวังเกี่ยวกับ เขาเรียกว่ามดลูกหรือว่าต่อมลูกหมากด้วยนะคะอาจจะมีปัญหา นะเรื่องระบบเขาเรียกเกี่ยวกับท้องน้อยอ่ะอาจจะเป็นกระเพาะปัสสาวะหรือใดๆนะคะก็ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงแต่ถามว่ารุนแรงไหมก็ไม่น่าจะรุนแรงอาจจะเป็นเรื้อรังหรือนานนิดนึงไม่ถึงกับเรื้อรังหรอกค่ะแต่อาจจะนานนิดนึงนะคะระวังเกี่ยวกับสายตาหรือว่าดวงตาด้วยนะคะ โอเคค่ะไพ่คำแนะนำนะคะหรือไพ่อยากบอกอยากเตือนอะไรคุณคุณคะเขาบอกว่าคนที่จะช่วยเหลือคุณได้ดีมากๆเนี่ยเป็นชาวธาตุไฟนะธาตุไฟคือชาวราศีนะคะเมษสิงห์ธนูชาวราศีเมษสิงห์ธนูที่ช่วยแบบ ฟ้าผ่าเลยคือช่วยได้เร็วช่วยได้ไวนะคะช่วยได้จริงเพราะฉะนั้นต้องการความช่วยเหลือใดๆขอให้คนธาตุไฟช่วยเหลือหรือแม้แต่เรื่องของงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ของคุณนะถ้ามันมีปัญหาอะไรร้ายแรงหรือปัญหาอะไรที่มันแบบเข้ามาแบบกระทันหันอย่างเงี้ยคุณก็สามารถขอนะคะให้ใครบางคนช่วยเหลือคุณได้เดือนนี้ชาวธนูน้อยหนักมากนะเจอไพ่ The Moon อย่างเงี้ยถึงบอกพยายามปรับตัวพยายามปรับ balance ชีวิตตัวเองให้ดีในเดือนนี้นะคะสำคัญที่สุดปรับ balance ทั้งชีวิตปัญหาอารมณ์ทุกอย่างนะคุณจะผ่านมันไปได้เอาจริงๆไพ่ในช่วงเดือนนี้มันยังไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่มันจะไปเด่นหลังที่จะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงหรือคุณปรับตัวได้แล้วนั่นแหละมันถึงจะเห็นว่ามันดีจริงๆแต่มันจะดีใช่ไหมดีค่ะแต่คุณต้องผ่านช่วงเวลาที่คุณนอยที่คุณเป็นปัญหาหรือใดๆนะคะไปให้ได้ซึ่งกุ้งเชื่อว่าคุณคุณทำได้แน่นอนนะคะเป็นกำลังใจให้ผ่านไปให้ได้ปรับอะไรที่มันจะต้องปรับต้องเปลี่ยนแล้วก็ปรับถ้ามันจะทำให้ชีวิต balance ขึ้นสมดุลขึ้นนะคะภาพรวมบทสรุปค่ะบทสรุปเห็นไหมรอค่ะเรื่องดีๆสิ่งที่ดีนะรอคุณอยู่นะไอ้เรื่องที่เป็นปัญหากังวลใจที่บอกบางท่านอาจจะเป็นตั้งแต่เดือนที่แล้วก็ได้นะแต่บางท่านอาจจะเป็นช่วงต้นเดือนนะคะที่แบบปัญหาเยอะน้อยเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่สุดท้ายแล้ว finally แล้วเลยเนี่ยเนาะรอการที่คุณจะได้เริ่มต้นนะคะเรื่องของอะไรใหม่ๆมีการร่วมมือร่วมทำอะไรกับใครแล้วมันได้อ่าเป็นงานที่ดีหรือแม้แต่คุณอาจจะ เริ่มต้นทำธุรกิจทำงานใหม่ๆของคุณซึ่งมันเป็นงานที่ดีและคุณก็จะได้คนที่ให้ความร่วมมือที่ดีนะเพราะฉะนั้นสิ่งดีๆมันมีเพียงแต่มันอยู่ในตำแหน่งอนาคตนะคะอาจจะเป็นช่วงปลายเดือนนะคะหรือเลทไปเป็นเดือนหน้าก็ได้แต่ไม่ถึงหรอกก็ว่าช่วงปลายเดือนยังไงก็ต้องมีให้เห็นแล้วเรื่องความรักเนาะอะไรที่มันไม่ชัดเจนมันสามารถชัดเจนได้แม้แต่ความหวังอันน้อยนิดอะถ้ามันมีอะมันสามารถทำให้มันชัดเจนหรือเป็นจริงได้เขาถึงบอกว่า ความรักมันอาจจะเริ่มคนโสดเนาะมันเริ่มต้นจากความที่แบบ มันเริ่มไม่ค่อยดีอ่ะก็รู้สึกว่ามันเริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เมื่อมันปรับอะไรได้แล้วคือมันดีถ้าคุณเห็นความหวังคุณเห็นแม้แต่นิดนึงว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้คุณลุยเถอะนะคะมันมีโอกาสที่มันจะ ชัดเจนได้แล้วก็ดีกว่านี้ได้แน่ๆส่วนคนมีคู่นะคะเนาะไพ่ชัดเจนจังเลยอะว่าชาวธนูหลายๆท่านนะเดือนนี้มีวางมีการวางแผนแต่งงานสร้างครอบครัวสูงมากๆจริงๆนะคะใครมี plan จะแต่งงานนะคะจะอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะสำหรับชาวราศีธนูนะคะอ๋อนิดนึงเรามาดูการทำบุญเสริมดวงกันก่อนนะทำบุญอะไรเสริมชาวธนูกันบ้างคะในช่วงเดือนนี้ค่ะ สำหรับชาวธนูนะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับการถวายผ้าไตรนะคะการถวายผ้าไตรหนึ่งนะแล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับเด็กๆหรือคนชราสองนะคะสามคุณทำบุญเกี่ยวกับผู้ป่วยโควิดไปเลยก็ดีนะหนึ่งในสามข้อนี้ใดๆก็ได้นะคะเลือกทำเลือกปฏิบัตินะก็จะส่งเสริมดวงชะตาของคุณนะคะได้ดีนะอาจจะแบบโอเคเหมาะแบบไหนสะดวกแบบไหนเลือกได้ค่ะขอบคุณชาวธนูมากๆขอให้โชคดีทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายที่ติดตามรับชม channel ดูดวงกับ KungChae นะคะอย่าลืมกด subscribe เนี่ยที่ปุ่มด้านล่างนี้นะแล้วก็อย่าลืมที่จะเข้าไปดู playlist ด้วยนะคะก็จะมีคลิปต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น Pick a Card หรือว่าคลิปตามราศีให้ดูนะคะขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย